สวัสดีจ้าพี่น้อง พวกแกเบิ้งอากาศดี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 พี่น้องพวกแกเบิ้งพอดะ อากาศดีแห้งพี่น้องเบิ้ง ออกมาอยู่หลังบ้านโอ้ยดีค่ะพี่น้องเบิ้ง พุ่นสวนครัวหน่อยข่อยพี่น้องเบิ้งหญ้าสามีข่อยตัดไปบ่โดนเบิ้งมันถือฝนพี่น้องเบิ้งมันขึ้นเร็วเร็ว มานี่ข่อยสิพาพวกแกมาเบิ้งหยังพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งข่อยอ่อนซ้อนข่อยบ่ออกมาเบิ้งมันนักเทียข่อยห้องก็มาเบิ้งพี่น้อง เบิ้งพี่น้องต้นทานตะวันลูกสาวข่อยพี่น้องเนี่ย พวกแกฮู้บ่พี่น้องว่าอีหยังกินมันเนี่ยเป็นหูโซวอเซเวนเนี่ยพี่น้องเนี่ย อันนั้นเนี่ยพี่น้องบักหอยทากไหมพี่น้องมันจังลีจังไรมากินของลูกข่อยเบิ้ง อันนี้บักเขือเทศข่อยมีต้นเดียวพี่น้องนั่นน่ะ อันนั้นบักแตงข่อยนั่นน่ะมีต้นเดียวพี่น้องบักแตงข่อยอยู่ในป่าโอ้เห็นบ่ดอกเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่น ข่อยสิพามาเบิ่งกล้วยข่อยพี่น้องพี่น้องพี่น้องพวกแกเห็นบ่นั่นนั่น เห็นกล้วยข่อยถอกบ่พี่น้องเนี่ยข่อยบ่ออกมาเบิ่งยักเทียแม่พี่น้องกล้วยข่อยมันออกมันถอกออกหน่วยออกนั่นแม่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่เคี้ยหนึ่ง นี่อีกเคี้ยหนึ่งโอ้พวกแกคือสิเห็นพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิพามาเบิ่ง นี่อีกเคี้ยหนึ่งพี่น้องพวกแกเบิ่งดูเนี่ย ข่อยบ่ออกมาเบิ่งยักเทียกล้วยข่อยออกสองเคี้ยข่อยมาเห็นเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง แต่บางมันสิออกเคี้ยใดอีกแล้วพี่น้องบานเนี่ยอันนี้ก็เคี้ยก็มันออกไปแล้วเนี่ยพี่น้องข่อยตัดมันข่อยสิตัดมันจำเงาอยู่พี่น้อง สำหรับพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้องเคี้ยบางอย่างไงหนึ่งไหมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง หัวปีนบางอย่างไงไหมพี่น้อง ข่อยบ่ออกมาเบิ่งยักเทียหลายพี่น้องข่อยออกมาเมื่อวานข่อยมาเห็นโอ้ยข่อยอ่อนซ้อนว่าสันเบิ่งเบิ่ง ต้นใหญ่ใหญ่ปีนี้พี่น้องกล้วยข่อยพูดล่ะพูดล่ะพวกแกเห็นบ่พี่น้องเบิ่ง ปีนี้กล้วยข่อยอันนั้นคักต้นใหญ่คักเมียพี่น้อง ข่อยอ่อนซ้อนเมีย โอ้ยเบิ่งเบิ่ง ลืมหายามาขีดให้ห้องลูกข่อยมันมัดในห้องลูกข่อยหมดแม่พี่น้องเบิ่ง ว้าวเบิ่งมันคือเป็นตะสังเด็ดพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งนะ เบิ่งมันมากินห้องลูกข่อยหมดใบห้องลูกข่อยจนว่าบ่เหลือเบิ่งพี่น้อง ให้สามีข่อยไปหายามาสีดให้ห้องลูกข่อย ตัวนี้มันบ่มากินนี่เห็นไหมพี่น้องตัวนี้ หน่อไม้มันเบิดหนาแล้วเด้พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง มันยาวหลักสากเต็มเดินเห็นว่าพี่น้องข่อยจะไปถางมันถิ่มได้พี่น้องคนน่ะเห็นบ่ แม่นหมดได้น่ะน่ะลากซากด้วยน่ะน่ะนั่น นี่เห็นบ่พี่น้องลากซากด้วยน่ะ แม่นหมดได้หัน แล้วข่อยสิได้ไปตัดมันถิ่มอยู่พี่น้อง ยุงหลายโพดพี่น้องเดี๋ยวนี้ข่อยก็เลยบ่อยากไป ข่อยมาออนซ้อนตั้งแต่ปีกล้วยข่อยมาออนซ้อนตะกล้วยข่อยมันออกได้จักหวีแล้วพี่น้องอันนี้ได้3หวี ป้ามันออกถึงแต่โดนแล้วนะข่อยบ่มาเห็นนักเทีย อันนั้นได้1 2 3 4หวีโอ้ยจนนั้นมันพอตัดหัวปีหรอพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้มาตัดหัวปีมันนั่นน่ะบัดนี้ข่อยสิได้ตัดเอาหัวปีมันได้บัดนี้ ข่อยบ่ออกมาเบิ่งจักเที่ยข่อยของก็มาเห็นเนาะเบิ่งแน่ข่อยออนซ้อนพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่แหละพี่น้องข่อยออนซ้อนหัวปีข่อยข่อยก็เลยพาพวกเจ้ามาเบิ่งพี่น้อง พวกเจ้าเคยเห็นบ่อยู่ต่างประเทศกล้วยมันออกดอกออกหวีได้นะแม่พี่น้องเออ ของข่อยออกสุปีได้พี่น้องปีกายนี่ก็สองหัว อ่ะปีนี้ก็สองหัวแล้วพี่น้องเนี่ย มันสิได้จักหัวปีนี้แต่เบิ่งเด้อพี่น้องอ่ะ โอเคเด้อจ้าเด้อพามาเบิ่งกล้วยออกหวีเนาะพี่น้องข่อยก็เว้าบ่เป็นโอเคเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า